อ่ะไปอีกที่หนึ่ง ที่อุดรธานีนะคะคือชาวบ้านเนี่ยเขาไปวางลอบดักปลาที่ท้ายหมู่บ้าน
แล้วได้อะไร
แต่สิ่งที่ได้มาไม่ใช่ปลาแต่เป็นเต่าและงู
ว้าย
เฮ้ยพี่งูพี่เต่า
โอ้ยทั้งงูทั้งเต่า
มากันทั้งสองตัวเลยจ้าติดอยู่ในลอบดักปลาของชาวบ้านโอ้โหอยู่กันยังไงก่อนนะคะชาวบ้านในพื้นที่บ้านไร่ตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองอุดรธานีบอกตกอกตกใจจริงๆก็เลยมายืนดูค่ะและที่สำคัญมาช่วยกันวิเคราะห์
นะ
ว่าเต่ากับงู
เฮ้ย
มาอยู่ด้วยกัน
อ๋อนึกว่าจะถามว่าเต่ากับงูอะไรเกิดก่อนกัน
เอามีแต่ไข่กับไก่อะไรเกิดก่อนกันที่เขาเถียงกันนะ
โอ้ยไก่ อ๋อ ค่ะ
แต่เนี่ยคือเต่ากับงูมันจะเป็นอะไรได้บ้าง
อืม
วิเคราะห์กันไปต่างๆนานานะคะสุดท้ายค่ะก็ต้องให้พี่กู้ภัยมาค่ะ
เอากู้ภัยมาช่วยวิเคราะห์เหรอ
ไม่
โอ้ยไม่ใช่
ใช่ช่วยวิเคราะห์มาช่วยจับ
โอ
จ้า
้
จับทั้งงูจับทั้งเต่านี่แหละไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ครับ
เราก็ต้องหาคนต้นเรื่องสิคะนั่นก็คือนายทรงศักดิ์สุภาษีอายุ65ปีเป็นเจ้าของลอบดักปลานี่แหละอ่ะคุณพี่ไปเจอมันมายังไงคะเล่าหน่อยสิพี่บอกว่าได้มาวางลอบเอาไว้ที่สระน้ำกลางทุ่งนาเย็นวันจันทร์ที่ผ่านมา
อะฮะ
จนกระทั่งช่วงสายวันที่22พฤศจิกายนเนี่ยก็มาเก็บลอบ ตอนที่ไปเนี่ยนะคะตอนเดินไปใกล้ๆได้ยินเสียงดิ้นตูมตามตูมตามตอมแต้มในใจคิดเลยว่า ปลาตัวใหญ่แน่ๆงานนี้ลาภปากแน่ๆเลยแต่พอยกลอบขึ้นมาดูใกล้ๆแล้วก็อุ้ยตายตาย
ค่ะ
โอ้ยังไง
งูหลามตัวใหญ่
โอ้โห
แถมมีของแถมมาอีกเต่าอีกหนึ่งตัว
อุ๊ย
โอ้โห
โอ้โหตกใจสิคะก็เลยวิ่งหนีออกมาแล้วไปแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับนะคะ
ครับ
แต่ส่วนตัวลึกๆในใจแม้จะตกใจแค่ไหนนะก็ยังเชื่อว่างูหลามยักษ์ตัวนี้น่าจะมาให้โชคให้ลาภ
ยังไง เอาอีกแล้ว
อดคิดไม่ได้จริงๆเพราะว่าที่ผ่านมานะไม่เคยได้พบเห็นงูขนาดใหญ่แบบนี้มาก่อน ก็เลยเรียกชาวบ้านมาช่วยกันดูนะคะชาวบ้านเองก็ช่วยคิดวิเคราะห์กันไปแล้วก็บอกว่าวันที่1ธันวาคมนี้นะจะไปลุ้นว่าตัวเองจะโชคดีไหมเพราะสิ่งที่เขาวิเคราะห์มาเนี่ยก็ออกมาแตกต่างกันไปแล้ว
อืม
อ๋อเหรอ
แต่ความเชื่อเขาบอกงูหลามมันก็มี
ความหลาม
ลาย
มีลายลายดูลาย
ที่เหมือนตัวเลขเหมือนกันซึ่งแล้วก็พูดไม่ได้อะเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็คงดูแล้วก็คิดต่างกันไป
ผมว่าเราถามคนที่มีประสบการณ์
ก็คือ
ค่ะ ฮะ
<laughs>
ประสบการณ์ที่พลาดพลั้งบ่อยๆเหรอ
<laughs> คุณคิดเห็นประการใด
ไม่มีความคิดเห็นเลยค่ะ
No comment
เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
จ้ะ
กลับไปเรียนอนุบาล
เนี่ยที่
ไม่น่าไปถามกับเขาเลยนะคะ
กลับไปเรียนอนุบาล
ดิฉันรู้แค่นี้แหละ จริงๆไม่ค่อยรู้อะไรมากกว่านี้หรอก
งั้นก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนแล้วกันนะคุณชนะนะ
ครับ